สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแล้วก็เกม Command and Conquer Rivals นะครับ เกมนี้จริงๆแล้วมีพื้นฐานถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น Yuri Red Alert เนี่ยเข้าถึงง่ายฮะ มันเป็นเกมวางแผนแล้วก็ ตีฝ่ายตรงข้ามให้ชนะนะครับผม แล้วก็เกมนี้เนี่ยมีพื้นฐานมาจากเกม Tiberium Command and Conquer Tiberium นะครับ ถ้าทุกคนเคยเล่นก็อาจจะคุ้นชินกับ unit บางตัวบ้าง แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะมีการผสมผสาน unit ทั้งเก่าและใหม่ เยอะพอสมควร มันก็เลยทำให้มีบางอย่างที่เราอาจจะต้องมาเรียนรู้กันนะครับ ผมก็เองก็ต้องเรียนรู้กับ unit ตัวใหม่ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ผมจะเข้ามาเพื่อที่จะ สอนหรือ guideline เกมนี้นะครับ ว่าเราควรจะเล่นไปยังไงดี แล้วก็มีเทคนิคยังไง แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย เวลาเราเข้าเกมมาเนี่ย เราลงบัญชีสมัคร Account ตอนต้นนะฮะ มันจะให้เราฝึกเล่นโดยการที่มันจะมีคนสอนหน้าจอเกมนะฮะ มันก็จะสอนเรา แต่เราเนี่ยจะมาเรียนรู้เรื่องของในวันนี้เนี่ยเราเรียนรู้เรื่องของ UI User Interface ก่อนนะครับ ทั่วๆไปก่อน นะครับ โอเค ในหน้าหลักสุดเนี่ยครับ ก็จะเป็น Main Hall Lobby ตัวหลักนะฮะ ก็จะมี ด้านล่างนะครับ เป็นเกี่ยวกับ ของนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับกล่องมา และกล่องเนี้ยก็เปิดเพื่อที่จะเอา เงินหรือว่าเพชรหรือว่าการ์ดพิเศษนะครับ ซึ่งเราก็จะเก็บการ์ดตัวนี้ไปอัปเกรดในอนาคตนั่นเองนะครับ เราไปกันรวดเร็วนะครับ ไม่ร้องรำทำเพลงอะไรมาก อันที่1นะครับ นี่คือหน้า home นะฮะ อันที่2เนี่ยเป็นอัปเกรดนะครับ อัปเกรด unit ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงในรายละเอียดของ unit แต่ละตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็มีเกือบทุกตัวแล้วแหละ แล้วก็บางตัวก็ยังไม่มีก็ยังรอลุ้นอยู่นะครับ ว่าจะได้เมื่อไหร่ แล้วก็มี 2 ฝ่ายนะครับ GDI กับ North นะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมก็จะลงรายละเอียดในเรื่องของ Faction หรือว่าทีมทั้ง 2 ทีมนะครับ ว่ามันมีความเป็นมายังไง อันที่ 3 นะครับ เป็นเกี่ยวกับ Objective นะครับ ซึ่งเราจะ มาเอาเงินพิเศษนะครับ ถ้าเราทำตามเป้าหมายแผนสูงสุดนะครับ ให้ครบ 5 เราก็จะสามารถได้เงิน 2,500 ถือว่าไม่น้อย เพราะว่ามันเป็นเงินที่เอาไปอัปเกรดได้พอสมควร อันที่ 2 นะครับ ก็คือ Cloning Lab Cloning Lab เนี่ยเป็นการโคลนการ์ดนะครับ โคลนการ์ดที่เราต้องการ ซึ่งมันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าผมว่ามันคุ้มที่เราปล่อยให้เวลามัน run ไป แล้วก็ได้โคลนมาฟรีๆ ได้การ์ดมาฟรีๆนะฮะ อันที่ 4 ของหมวดเมนูนะฮะ ก็คือหมวด Alliance นะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับคล้ายๆ clan คล้ายๆกิลนะครับ ผมเนี่ย สร้างกิลเองขึ้นมา ก็คือทำเป็นประเทศไทยมันเท่ๆ เวลาเราไปกดเข้าสู้กับ PVP กับฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันก็จะขึ้นโลโก้ประเทศไทยนะครับ เขาก็รู้ว่าเออเรามาจากประเทศไทยนะฮะ อันนี้คืออันนี้ที่ผมเล่นแล้วผมก็แชร์ไว้นะครับผมเพื่อพอดีมีพ่อผมกับเพื่อนผมคนนึงเล่นนะฮะ ก็ให้เขาดูเผื่อเป็น guideline นะครับ มีแพ้บ้าง มีชนะบ้างนะครับ อันที่ 4 อันนี้ฮะ เป็น Network ก็เป็น Activity กับ CCTV ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกมทั้งนั้นนะฮะ เกี่ยวกับเกมนี้มันจะมีพวกเกี่ยวกับประมาณ pro player ที่เขาเล่นกันนะฮะ เป็น pro player หรือว่าเป็นscoreboard ซึ่ง เนี่ยฮะ scoreboard ของผมที่ล่าสุดที่เพิ่งเล่นมา ใน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมก็เล่นมา 11 ตานะ <laughs> ก็ชนะ 6 win rate ก็ 81 ก็ถือว่าสูงนะครับ แล้วก็โอเค เราไปที่ CCTV ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีพวก Pro Player หรือว่าพวกสกอร์สูงๆนะฮะเขามีกันนะครับ นะฮะในลีกไทบีเรียมในลีกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Store ร้านขายของ ผมบอกเลยว่า เราไม่จำเป็นต้องเติมก็เก่งได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านิดนึงนะฮะ ผมเนี่ยพยายามจะกดเข้ามา รับ reward ทุกวัน แล้วก็ เข้ามาแวะดู Daily Card นะครับ เพื่อที่จะซื้อ ซึ่งเนี่ย อย่าง Commander คนเนี้ยฮะ ผมไม่มีนะครับ แต่ผมได้ซื้อตรงเนี้ย ผมได้โอกาสฟรีๆไปเลย นะครับ โอเคนะครับ หน้าเมนูก็หมดแล้วนะครับ ต่อไป เรา สามารถที่จะ แข่ง PVP กับเพื่อนได้เลยนะครับ กับฝ่ายตรงข้ามนะครับ เขาจะแลนไปทั่วโลก น่าจะทั่วโลกนะฮะ แล้วก็ มาที่การตั้งค่าเนี่ย มันจะมีการ Custom Match ได้นะครับ Custom Match ก็จะเป็นการเล่นกับเพื่อน หรือเล่นกับบอทเพื่อที่ฝึกซ้อมนะฮะ ไม่เสียเงิน ไม่เสีย rank ไม่เสีย สกอร์ของเรานะครับ แล้วก็สิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ย ผมแนะนำให้ลิงก์ Account นะครับ เพื่อที่เวลาที่เรากลับมาเล่นใหม่เนี่ย Account เราจะไม่สูญหายไป เราก็จะมีเงินเท่าเดิม มีอะไรต่างๆ เท่าเดิมนะครับ กลับมาเล่นใหม่ได้ โอเค ทีนี้ นะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่การเล่นเนี่ย หรือว่าการ ฝึก ทำยุทธศาสตร์กลยุทธ์อะไรต่างๆ ที่จริงๆ มันมีเยอะมากนะครับ แต่ละคนก็จะมีเทคนิค มีแท็กติก ต่างกันออกไป แต่ว่าผมก็มีแท็กติกของผมเองที่อยากจะมาแชร์เพื่อที่จะเป็น guideline นะครับ แล้วเราก็ทุกคนก็สามารถเอาไปต่อยอดได้นะฮะ โอเค วันนี้ผมก็จะจบ part นี้ไว้ก่อนนะครับ เท่านี้ สวัสดีครับ